ที่พักคอยมานาใจอีกแล้ววันนี้
เอาเพลงกรอบก่อน
สมาคมรักหมา ตอนนี้ทั้งซ้อมทั้งมักหมา สมาคมรักหมานะครับ
สายใจนี่ปวดฉี่บอกผู้ใดกับบ่ได้
สายใจก็บอกว่าไอ้ไอ้ท้อง
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ท้องเข้ากันอยู่กันมาหลายป่าหลายปีแล้วที่อายการเขียนรายเรียงมาเสนอมีสารมีสารนี่
มันโลภะไปนั่ง
เรียนครับไม่อยากหลายเรื่องเลย
คุณแม่ดูตั้งใจมากครับ
ไอ้จะมา
ล่าสุดขนาดเป็นหมอนแล้วครับ
แหลกจะสีนม
บอกว่าอย่าผู้ใหญ่หลายว่ะเขาจะไปหมุน
ผู้ใหญ่หลายจะว่าหมุนได้สองคน
มันเป็นตะนุนว่าผู้ใหญ่
มันนิ่ม
มันมีเนื้อมีหนัง
อุ้ยหมูกระทะมันหรูปวดต้นน่ะ
สงสัยเราดิ
พิสูจน์แบบไหนล่ะพี่นั่งไฟ
เอาจังสี่สัตว์เป็นหยังเจ้าก็เลยล่องมานอนน้ำข่อยบนจะขึ้นบางเนี่ยแต่ห้าเจ้าข่อยไม่รู้
โอ้ย เป็นนอนแปลกขึ้นมึงกับบ่มีลูกน้ำเขากูบอกให้
มันเป็นหยัง
มึงบ่มีหมดลูก มึงมีแต่รังไข่
กอบมึงในเรียนนี่กูเป็นไม่ยิ่งได้นี่นี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาอยู่นี่
กะเถียงกัน
พี่นั่งมันมีหมดลูกติ
บ่มีมีแต่รังไข่เลย
โอ้ยข่อยบ่เสียดอกแต่สีมันต้องพิสูจน์เด้
จะมีปัญหาเรื่องร่างไทยเรื่องเรื่องภายในหน้าเท่ากับมาพิสูจน์กับข่อย
เอาข้ามเมืองมหาลัยจะมาเป็นยอน
เจ้าขาบ้าเอาไปทั่วทิพย์
คนลูกยอนตัวจัก
มาไม่ได้
ว่าจังว่าสร้างสอนสัตว์เลี้ยงสู่ทั้งเหมือนนี่เนี่ยนี่กูเป็นไผขนาดเสียโหตัว เป็นแม่ป้ามึงก็คักได้นี่
แม่ป้าเข้าใจว่า นี่คือสัตว์เลี้ยงสิครับ
กับเป็นสันตัว
ถ้าแม่สัตว์เลี้ยงนี่คิดว่าสิเป็นสัตว์ชนิดไหนครับ
ซุ่มนี่ตีคันว่ากินก้าแหงก็กินหญ้าอ่อนมา
ง่วย
มาบอกให้กูศูนย์แต่บัดที่นี่กูสิโอดเตะปากคนใดบ่ล่ะบัดนี้แท้
เราหยอก
ป้าที่โท
อย่าไปกัดกับเขา มึงรู้ว่าว่าชั่วมือนี้เขามีพรบคุ้มครองสัตว์
คือยางหมูเต็ม
เอาตอนนี้กูเศร้าแล้ว
โอ้ไปฉีดยาแล้ว
กินกินฉีดยาเข้าไปเข็มหนึ่งหัวเบอร์จังน้อยเศร้าจัดปัด
อยู่สั่งมั่ง
จูสั่งมั่งยัง
คือว่าประมาณฉีดยา
ห้อยมักยกเป็นบางอย่าง
อ๋อ
เก็บค่าแม่แต่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกแล้ว
ไม่ยังหยิบบัดนี้
แม่มึงเอ้ย
มึงนางเต็งไข่เจ้าของขนาดมึงมานางฟังพี่
ไปหยัง
ผัวกูแม่นั่นแม่
เอาผัวก็สิเป็น
ไผ่
ผัวกูมึงจะมานางเบียดลงได้จังไหน
คอยแม่ผัวเรา
ทำไมไหนทำไมว่า
โอ้ย
สูสองคนไปไถแทนเขาอย่าให้เขาไป สูเนี่ยไปสองคนไปไถเลย
อีนี่เป็นข้วยไอ้นั่นเป็นผู้ไทยว่ามาสิ
เออสูสองคนไปเลยให้มึงเป็นควายอีนี่เป็นผู้ไถ มันจะมาอยากผู้อื่น
เห็นปะ
วันนี้เขาก็อ่อนลงเลยแม่ไม่เป็นไร
กูศูนย์เลย
นั่นเห็นว่าวันนี้เขาศูนย์แล้ว
กูมาหาหลานกูดีจนกูได้เป็นอุปกรณ์การเกษตร
ตอนจบในวันที่สี่เนี่ย หันแม่นมึงสองคนไปไถตั้งแต่แรกเขากับว่าได้ขากันตาย
นั่นเห็นว่าเขาศูนย์แล้ว
กระสุนนั่นล่ะ
เป็นข้วยยังมึงสิเป็นคนไทยล่ะบัดนี้
กูมาเป็นอย่างจากแนวดอก
มึงจะเถียงกูฮารุ่นน่ะนะ
กูมาหาหลานกูดีๆ จากกูเป็นคนกูมาหาดีกูได้เป็นอุปกรณ์การเกษตร
อุปกรณ์การเกษตร
กับกล้วยนั่นนี่
นั่นล่ะต่อไปนี้เขาจะเถียงกันบอกกัน
บอกกันดีๆเด้ออีหาเด้อ
เจ้ามันจะมาเป็นหลานเขยคอย
บอกกันบอกกันดีด้วย
กันน้ำเขาเรียกเสียบงต้าเลยอีหากินซีนมึง มึงมาคือความได้กินเป็นกะลี
ให้กันดีคือเก่าเถอะ
กูบอกมึงแล้วเดี๋ยวนี้กูว่าเขาจะเถียงกันตอน
เออกูว่าล้ำดึกเขาเขาหลังไอ้ฟังซื่อๆตอนนี้กูว่าได้เถียง
เขา
เริ่มหายแล้ว
มันนั้นมันเป็น
บอก
ว่าจะเถียงดอกแต่ว่านี่กูบอกนี่หมายถึงความเก่าความหลังตะกี้มันก็เถียงกันดีแค่แต่มันเป็นกะลีตะกี้มึงไปงานออฟแขกคนเดียวเขากูบอกพื้นกูว่า
ตอนไปสนามหลวงเจ้ากับว่าเจ้าน้ำก็ข่อยน้ำแขกมาหาข่อยเจ้ากับญาติเราก็ข่อยเบิด
เจ้านี่บอกเขาว่ามึงมา
โอ้ย
พวกเจ้าดีกันแล้วได้หรอแม่ป่าว่าหันนี่แม่
เออก็ดีกันล่ะแต่แม่
ก็ไม่มาเถียงกันนะทุบเป็นคดีสูมาบอกเขาเฮ็ดหยัง
ก็ได้โอนหัววันนี้หลานมันยังไงนี่ก็